สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม MangoMan และคลิปนี้คือการสปอยหนัง The Dog เรื่องราวของทหารเรนเจอร์มารับจ็อบพิเศษเป็นพี่เลี้ยงสุนัข และทั้งสองต้องออกเดินทางไกลด้วยกัน จุดจบจะเป็นยังไง ก่อนชมคลิป ขอคนละ1ไลค์1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานต่อไปด้วยนะครับ หนังจะสนุกแค่ไหนไปดูกันเลย เรื่องราวเริ่มที่ภาพใบเกิดของลูลูสุนัขทหารของกองทัพสหรัฐครับที่มีจ่าไลรี่ทหารหน่วยเรนเจอร์หรือว่าหน่วยรบพิเศษเนี่ยเป็นคนดูแลจ่าเลี้ยงมันตั้งแต่ยังเป็นลูกสุนัขอายุ 5 เดือน ฝึกฝนจนเป็นสุนัขทหารที่เก่งกาจแล้วก็พาไปออกรบที่อิรัก ผ่านเหตุการณ์เฉียดตายด้วยกันมาหลายครั้งจ่าผูกพันกับลูลูมาก ถึงขนาดจดบันทึกเรื่องราวของมันไว้ ทั้งนิสัยส่วนตัวชอบหรือไม่ชอบอะไร เรื่องแสบๆที่มันเคยทำรวมถึงความกล้าหาญในสนามรบจ่ารักลูลูเหมือนสมาชิกในครอบครัว ไม่ใช่แค่สุนัขธรรมดาทั่วไป และนี่คือพระเอกของเรื่องเขาคือแจ็คสันบริกส์อดีตทหารเรนเจอร์คู่หูของจ่าไลรี่แต่เพราะว่าได้รับอาการบาดเจ็บที่สมองครับและมีอาการป่วยด้วยโรค PTSD เขาจึงถูกสั่งพักงานยาวแจ็คสันยื่นเรื่องสมัครตำแหน่งหมุนเวียนไปประจำการที่ปากีสถานแต่หัวหน้าเนี่ยก็ประเมินว่าเขายังไม่พร้อมระหว่างนี้เขาจึงต้องหางานพาร์ทไทม์ทำก่อนซึ่งก็ไม่ถนัดงานขายเอาซะเลยเวลาเจอลูกค้าเรื่องมากยุ่มยิ้มเม็ดเยอะยิ่งทำให้เขาเครียดหนักกว่าเดิมแจ็คสันโทรหาศูนย์ป้องกันภัยเพื่อถามความคืบหน้าเรื่องงานที่เขาสมัครเขาส่งใบรับรองแพทย์ไปแล้วแต่เจ้าหน้าที่เนี่ยก็แจ้งว่ายังอนุมัติไม่ได้เพราะยังขาดจดหมายรับรองจากผู้บัญชาการของเขาศูนย์ต้องได้เอกสารก่อนวันพุธหน้าไม่อย่างนั้นเขาต้องรอไปอีกปีหนึ่งครับถึงจะมีการเปิดรับสมัครใหม่แจ็คสันรับปากว่าจะรีบจัดการให้ทันเพราะเขาไม่อยากเสียเวลาไปเปล่าๆและงานที่ทำอยู่ตอนนี้ก็แทบไม่พอกินพอใช้เย็นวันนั้นเขาได้รับข่าวร้ายจากผู้กองลุกว่าจ่าไลรี่เพื่อนสนิทของเขาเนี่ยเสียชีวิตแล้วเมื่อคืนพระเอกขับรถออกจากบ้านไปดื่มไว้อาลัยกับเพื่อนร่วมทีมเรนเจอร์ที่ร้านประจำแจ็คสันเข้ามาในบาร์มองไปรอบๆร้านรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนแปลกหน้าเขาพยายามเข้าไปคุยกับเพื่อนขอคำแนะนำเรื่องงานแต่อีกฝ่ายก็พากันส่ายหัวอ้างว่าตัวเองยศน้อยเกินกว่าจะช่วยได้แจ็คสันแวะไปกล่าวคำอำลาเพื่อนเก่าต่อหน้าภาพถ่ายของเขาด้วยความรู้สึกผิดหวังและโดดเดี่ยวพอออกจากบ้านชายหนุ่มได้เจอผู้กองลุกคนที่มีอำนาจมากพอจะออกหนังสือรับรองให้ได้แต่ลุกยังคงปฏิเสธด้วยเหตุผลเดิมนั่นคือกลัวการป่วยของแจ็คสันจะส่งผลกระทบต่อภารกิจแจ็คสันได้ยินแล้วของขึ้นเขาโวยวายว่าทหารเรนเจอร์คนอื่นๆก็มีอาการไม่ต่างจากเขาแม้แต่ไลรี่ที่กินยาประจำก็ยังปฏิบัติหน้าที่ได้ลุกรู้ดีเรื่องที่ทหารในหน่วยไม่มีใครสภาพร่างกายและก็จิตใจสมบูรณ์เต็มร้อยแต่กรณีของแจ็คสันมันดันซวยกว่าคนอื่นครับเพราะว่าหมอระบุอาการเจ็บทางสมองลงในบันทึกราชการก็เลยกลายเป็นบุคคลที่มีประวัติเสียแจ็คสันสิ้นหวังถึงขนาดคุกเข่าขอร้องถ้าไม่ช่วยเนี่ยก็ยิงเขาเลยดีกว่าจะได้หมดทุกข์สักทีผู้กองสงสารลูกน้องเก่าแต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงเขาจึงตัดสินใจขับรถออกไปก่อนทิ้งแจ็คสันไว้อย่างนั้นเพราะไม่อยากเอาหน้าที่การงานตัวเองไปเสี่ยงด้วย เช้าวันรุ่งขึ้นครับลุครู้สึกไม่สบายใจ จึงกลับมาที่ลานจอดรถเพราะคิดว่าแจ็คสันเนี่ยคงยังไม่ไปไหน แล้วก็พบว่าเขานอนหมดสภาพอยู่ท้ายรถจริงๆ ลุคจึงบอกว่าถ้าอยากได้งานเนี่ยให้รีบตามไปพบเขาที่ค่ายภายใน1 ชั่วโมงพระเอกก็ดีใจมากๆ เมื่อมาถึงประตูทางเข้าแจ็คสันถูกทหารยามตรวจบัตรและเขาเนี่ยก็โดนไล่เพราะบัตรประจำตัวทหารหมดอายุ แต่โชคดีที่เจอคนรู้จักสั่งให้ยามอนุโลม เขาจึงผ่านเข้ามาได้ทีแรกแจ็คสันก็คิดว่าจะได้ไปร่วมรบกับผู้กองที่ซีเรีย แต่ความจริงแล้วเนี่ยเขาได้รับมอบหมายภารกิจพิเศษนอกสนามรบ นั่นคือการพาเจ้าลูลูสุนัขทหารเนี่ยไปร่วมงานศพของจ่าไลรี่คนที่อยู่กับมันมาทั้งชีวิต ผู้กองอธิบายเพิ่มครับเป็นเพราะว่าแม่ไลรี่ขอร้องให้พาเจ้าหมาฮีโร่มาร่วมงานศพด้วย เธอเชื่อว่าลูกชายคงต้องการแบบนั้น แต่ปัญหาก็คือมันไม่ยอมขึ้นเครื่องบิน เลยต้องหาคนขับรถพามันไป ระยะทางจากที่นี่ถึงอาริโซนาเนี่ยก็ประมาณ 1,500 ไมล์ ผู้กองบ่นว่าตอนนี้ลูลูเนี่ยมันไม่เอาใครเลย แถมยังก้าวร้าวเกินกว่าจะรับมือไหว เที่ยวไล่กัดคนจนต้องส่งเข้าห้องฉุกเฉิน ลุกจึงขอให้แจ็คสันขับรถพามันไปร่วมพิธีศพ หลังจบงานค่อยส่งตัวมันไปที่ค่ายไวท์แซน แล้วจะมีคนจัดการมันต่อ แจ็คสันได้ยินก็รู้สึกสลดใจครับ เพราะมันหมายถึงลูลูเนี่ยจะโดนฉีดยาทำการุณฆาตในอีกไม่กี่วันนี้ ลุกเข้าใจความรู้สึกของลูกน้อง แต่เขาไม่มีทางเลือกอื่น จะพามันไปรบก็ไม่ได้ และไม่มีใครอยากเลี้ยงมันแล้ว ผู้กองรับปาก ถ้าแจ็คสันทำงานนี้สำเร็จ เขาจะเขียนจดหมายรับรองให้ จากนั้นผู้กองเนี่ยก็พาเขามาเจอหน้าลูลูเป็นครั้งแรก มันถูกสวมตะกร้อครอบปาก นั่งแน่นิ่งอยู่ในกรง ก่อนแจ็คสันเข้าไปหามัน เจ้าหน้าที่เตือนให้ระวังตัว เพราะมันมีพฤติกรรมก้าวร้าว เป็นผลจากการเข้าร่วมสงคราม และสอนให้คุมมันดีๆ อย่าพาไปที่สาธารณะ ถ้ามีใครถาม ให้บอกว่าจะพามันไปฝึก แจ็คสันถือสายคล้อง แล้วค่อยๆเดินเข้าไปหาลูลู เขาคุยกับมันด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน เอ่ยถาม แกจำฉันได้ไหม ฉันเป็นเพื่อนกับไลเรีย แกเคยวิ่งงับฉันเมื่อหลายปีก่อน ลูลูตอบรับโดยการลุกขึ้นนั่งตัวตรง พระเอกก็ลูบแผงคอมันเบาๆ และมันก็นิ่งเงียบ ไม่ออกอาการอะไรสักนิด แจ็คสันหันมาแอคใส่หนุ่มๆ ถามว่าพวกเขากลัวอะไร มันออกจะเชื่อง แต่พอเขาเผลอลูบถึงหู ลูลูเนี่ยก็กระโจนเข้าใส่เตรียมจะขย้ำเขาทันที พวกผู้กองก็หัวเราะเยาะชอบใจ และขอโทษที่ลืมบอกเรื่องสำคัญ นั่นคือลูลูมันไม่ชอบให้ใครแตะที่หู ภาพตัดมาอีกที ลูลูอยู่ในกรงขังท้ายรถ เตรียมพร้อมเดินทางไกล เจ้าหน้าที่ฝึกสุนัขเตือนให้ใส่ตะกร้อข้อปากได้แค่ครั้งละ2 ชั่วโมงครับ ไม่งั้นมันจะร้อนเกินไป นอกจากนี้ยังให้คู่มือการเลี้ยงไว้ด้วย ซึ่งมันก็คือสมุดบันทึกเรื่องราวของเจ้าสุนัขตัวนี้ เขียนโดยจ่าไลเร่ผู้ฝึกของมันนั่นเอง นอกจากนี้พระเอกยังได้รับกระเป๋าใส่เสื้อผ้า และของใช้ส่วนตัวของไลเร่ที่ต้องนำส่งคืนครอบครัวด้วย และการเดินทางไกลก็เริ่มต้นขึ้นตรงนี้ครับ หลังออกรถได้ไม่นาน ลูลูเนี่ยก็เริ่มส่งเสียงร้อง พยายามตะเกียกตะกายออกจากกรง แจ็คสันคุยปลอบมันว่ายังคงต้องอยู่ด้วยกันอีก 5 วันกว่าจะถึงงานศพ ขอให้ฟังกันบ้าง แต่ก็ไม่ได้ผล มันร้องดังจนเขารำคาญจำต้องหยุดพัก และค่อยๆถอดที่ครอบปากออก แจ็คสันเห็นว่ามีเวลาเหลือเฟือครับ เลยแวะสนามยิงปืน ซ้อมมือเตรียมกลับไปรับใช้ชาติ เขาชะล่าใจคิดว่าลูลูอยู่ในกรงคงไม่มีปัญหา แต่ว่ามันเนี่ยก็แรงเยอะมากครับ สมกับที่เคยผ่านการฝึกหนักมาก่อน ลูลูสามารถพังกรงออกมาได้ แถมยังเกเร แทะเบาะรถจนเละเทะแจ็คสันกลับมาเห็นผลงานของไอ้แสบแล้วของขึ้นด่าลูลูจนเสียหมาและลงโทษมันด้วยการยัดยาแก้แพ้ใส่ในไส้กรอกโยนให้มันกินเมื่อแก้แค้นหมาได้สำเร็จเขาหัวเราะสะใจแวะดื่มเหล้าชิลๆที่บาร์ตั้งเป้าว่าจะคั่วสาวสักคนให้ได้ในคืนนี้แจ็คสันพยายามอย่างหนักคุยโม้เรื่องเก่าๆสมัยที่เขาเป็นทหารกล้าแต่ความมั่นหน้าเนี่ยก็ทำให้จีบใครไม่ติดสักรายแจ็คสันหน้าจ๋อยเดินกลับไปให้น้ำลูลูเขาขอโทษมันที่ต้องวางยาอ้างว่าลูลูเนี่ยทำรถเขาพังก่อนชายหนุ่มขอให้มันทำตัวดีๆจะได้ไม่ต้องมีปัญหากันในตอนนั้นสาวสวยสองคนเดินผ่านมาแล้วก็สังเกตเห็นลูลูเลยเข้ามาทักทายตามประสาท่าสุนัขพวกเขาคุยกันถูกคอครับเลยชวนแจ็คสันไปดื่มต่อที่บ้านบังเอิญว่าทั้งสองคนนี้เชี่ยวชาญเรื่องพลังงานบำบัดเลยเสนอตัวช่วยแจ็คสันฟื้นฟูสมรรถภาพทางเพศด้วยการใช้สัมผัสจากร่างกายแจ็คสันยิ้มกริ่มหวังว่าจะได้กินแซนด์วิชแน่ๆคืนนี้แต่ลูลูที่อยู่ท้ายรถมันก็เริ่มส่งเสียงดังอีกเพราะยาแก้แพ้หมดฤทธิ์แล้วเพื่อนบ้านแถวนั้นก็เข้าใจผิดคิดว่าหมาโดนกักขังครับไม่มีเจ้าของดูแลเขาเดินวนรอบรถหาวิธีปลดปล่อยมันออกมาแจ็คสันออกมาห้ามรีบบอกว่ามันเป็นหมาเขาเองแต่ชายคนนั้นก็ไม่ฟังใช้ก้อนหินทุบกระจกรถแตกลูลูเนี่ยก็เลยกระโจนใส่เขาเต็มแรงแจ็คสันเข้าไปลากตัวมันออกมาก่อนที่ชายคนนั้นจะโดนขย่ำพระเอกด่าลูลูไปหนึ่งชุดที่มาขัดจังหวะความฟินของเขาไม่เท่านั้นครับเมื่อสาวๆเห็นความเกรี้ยวกราดของแจ็คสันพวกเธอเนี่ยก็รับไม่ได้รีบวิ่งหนีกลับบ้านปิดประตูไม่ต้อนรับเขาอีกแจ็คสันหัวร้อนอยากบีบคอหมาให้ตายคามือครับแต่ก็ทำแบบนั้นไม่ได้เพราะว่าเขาต้องพามันไปร่วมงานศพก่อนไม่อย่างนั้นเนี่ยเขาก็จะชวดเรื่องงานที่ทำได้ตอนนี้ก็แค่ด่ามันรัวๆชายหนุ่มบ่นแกไม่เหลือใครแล้วอย่าสร้างปัญหาให้ฉันอีกแล้วเขาเนี่ยก็หลุดปากพูดไปว่าแกกำลังจะโดนฉีดยาไม่ได้จบชีวิตแบบหมาวีรบุรุษหรอกนะน่าแปลกที่ลูลูเนี่ยเหมือนจะเข้าใจคำพูดของเขาครับมันเริ่มไม่อยู่นิ่งแล้วก็กระโดดหนีลงจากรถวิ่งหางชี้หายเข้าไปในป่าข้างทางแจ็คสันงานเข้าครั้งใหญ่รีบวิ่งตามมันแบบไม่คิดชีวิตแต่ก็ยากที่จะทันสุนัขทหารที่ฝึกมาอย่างดีจนกระทั่งเขามองไม่เห็นตัวมันแล้วเจอแต่รอยเลือดหยดบนใบไม้ชายหนุ่มออกเดินไปตามทางจนถึงเขตบ้านคนเขาแอบเข้าไปในสวนเรียกหาลูลูให้กลับมาแต่อยู่ดีๆเนี่ยก็โดนยิงยาสลบใส่และน็อกไปพอได้สติอีกทีก็พบว่าตัวเองเนี่ยถูกมัดมือมัดเท้าขังไว้ในเล้าหมูความที่เคยเป็นทหารหน่วยรบพิเศษมาก่อนทำให้รู้วิธีปลดปล่อยตัวเองมาได้แจ็คสันเตรียมโจมตีกลับเดินย่องมาหาชายที่มัดตัวเขาไว้จนกระทั่งได้เจอหญิงชราเจ้าของบ้านเธออยู่กับลูลูที่แน่นิ่งยอมให้คนแปลกหน้าป้อนอาหารแจ็คสันหยุดการลงมือเขาสารภาพว่าตัวเองแค่มาตามหาหมาและไม่ได้มีเจตนาร้ายเขาถามหญิงแก่ซึ่งชื่อทามาร่าด้วยความอยากรู้ว่าเธอทำให้ลูลูเนี่ยกลายเป็นหมาเรียบร้อยแบบนี้ได้ยังไงซึ่งทามาร่าก็เผยว่าฉันแค่คุยกับมันดีๆไม่มีเทคนิคอะไรพิเศษและฉันสังเกตเห็นเท้ามันเจ็บเลยอาสาจะทำแผลให้มันด้วยระหว่างนั้นครับเจ้าของบ้านเนี่ยเอาเสื้อผ้ามาเปลี่ยนให้แถมยังเลี้ยงอาหารชายหนุ่มด้วยลุงหุ่นล่ำเอ่ยปากชมแจ็คสัน นายคงรักหมามากถึงได้ห่วงมันขนาดนี้ อีกฝ่ายก็รีบปฏิเสธ บอกว่าไม่ใช่หมาเขาด้วยซ้ำและเอาสมุดบันทึกให้ดู ซึ่งมีข้อมูลเกี่ยวกับลูลูรวมถึงรูปภาพของมันตอนไปรบในต่างแดน เมื่อรู้ว่าแจ็คสันจะพามันไปฉีดยาหลังจบงานศพ ชายแก่ก็สงสารที่เคยเป็นถึงสุนัขทหารผ่านศึก แต่กลับถูกกำจัดง่ายๆ เพราะว่านิสัยเปลี่ยนก้าวร้าวไม่มีใครเอาอยู่ แจ็คสันจึงเอ่ยว่าลูลูเกิดมาเพื่อจะเป็นตำนาน และมันก็ทำสำเร็จแล้ว ถึงจะต้องตายก็ไม่มีอะไรให้เสียดายอีก ทามาราทึ่งในความแข็งแกร่งของลูลู เธอไม่เคยเจอหมาตัวไหน แรงเยอะเท่านี้มาก่อนเลย แถมยังอวดว่าเธอมีพลังพิเศษ เชื่อมจิตกับสัตว์ได้ครับ แจ็คสันได้ฟังก็สนใจอยากรู้ เลยขอให้เธอเนี่ยทำพิธีสื่อสารกับลูลูให้ดู ทามาร่าเริ่มลงมือ เธอพรรณนาว่าเห็นภาพแจ็คสันกับลูลูเนี่ยเคยทำกรรมร่วมกันมา ถึงต้องเจอกันอีกครั้งในชาตินี้ เธอยังเห็นเด็กผู้หญิงที่ชื่อคล้ายผู้ชายอยู่กับลูลูอีกด้วย แจ็คสันถึงกับอึ้งครับเพราะเขามีลูกสาวชื่อแซม อายุ3 ขวบ แต่เขาเลิกกับแม่เด็กไปนานแล้ว เลยไม่อยากพูดถึงเรื่องนี้ทามาร่าลูบตัวลูลูเธอรู้สึกว่ามันต้องการเตียงนุ่มๆ เพราะที่ผ่านมาเนี่ยไม่เคยนอนสบายๆเลย แต่แล้วจู่ๆ เธอก็เริ่มรู้สึกแสบร้อนที่ปาก รสชาติเหมือนอาหารอินเดียที่ปลายลิ้น เธอเดาว่าลูลูอาจจะอยากกินก็ได้ พอถึงตอนนี้ชายทั้งสองก็หัวเราะลั่น พวกเขาไม่เชื่อว่าหมาทหารจะรู้จักอาหารอินเดียด้วย แจ็คสันกับลูลูบอกลาเจ้าของบ้านใจดี และออกเดินทางกันอีกครั้ง หลังขับรถมาได้สักพักครับ เขาแวะซื้อตุ๊กตายูนิคอร์นด้วยความตั้งใจจะเอามาเป็นของขวัญให้กับลูกสาวที่ไม่ได้เจอหน้ากันมานาน เหลือเวลาอีกแค่3 วันก่อนถึงงานศพครับ แจ็คสันนึกถึงคำพูดของหญิงแก่ที่บอกว่าลูลูอยากนอนเตียงนุ่ม ส่วนเขาเองเนี่ยก็อยากพักโรงแรมหรูบ้าง พระเอกเลยคิดแผนง่ายๆ แกล้งทำเป็นทหารผ่านศึกพิการทางสายตา ที่มีลูลูเป็นสุนัขนำทาง ซึ่งมันก็ได้ผลจริงๆ เพราะว่าในอเมริกาเนี่ยมีนโยบายพิเศษครับสำหรับทหารผ่านศึก โรงแรมหรูหลายแห่งยินดีให้บริการฟรี เพื่อตอบแทนคุณงามความดีที่เคยรับใช้ชาติ เมื่อเข้าถึงห้องพักแล้วเขาอาบน้ำให้ลูลูแม้ว่ามันจะไม่ชอบเลยก็ตาม นอกจากนี้ยังสั่งอาหารอินเดียมาให้มันกิน เปิดแผ่นหนังให้ดูเพื่อให้มันสงบ ส่วนเขาก็แต่งตัวหล่อจะออกไปเที่ยวบ้าง แต่ลูลูกลับเห่าเสียงดังลั่นห้อง ส่งสัญญาณว่าอยากตามเขาไป แจ็คสันกลัวมันจะอาละวาดเหมือนที่มันทำกับรถเขา จึงเปลี่ยนใจพามันออกมาด้วย ที่ล็อบบี้โรงแรม แจ็คสันไว้คุยกับพนักงานต้อนรับคนสวย ขอคำแนะนำเรื่องร้านอาหารแถวนั้น แต่แล้วจู่ๆลูลูเนี่ยก็เห็นชายตะวันออกกลางแต่งชุดแขก มันพุ่งเข้าใส่ในทันทีครับ เพราะถูกฝึกไว้ว่าทรงนี้เนี่ยคือศัตรูในสนามรบ แจ็คสันตกใจรีบตามไปห้าม ไม่ให้มันทำร้ายคนอื่น เขาดึงตัวลูลูไว้ได้ทัน แต่การที่เขาเข้าชาร์จได้เร็วขนาดนั้นทำให้ความแตกว่าเขาไม่ได้ตาบอดจริงๆ ตำรวจก็จับตัวแจ็คสันไปโรงพัก ชายหนุ่มขอร้องให้เจ้าหน้าที่รีบปล่อยตัว เขายอมบอกความจริงว่าตัวเองเนี่ยมีภารกิจสำคัญ ต้องพาสุนัขฮีโร่ไปร่วมงานศพทหารกล้าหน่วยเรนเจอร์ พอหนุ่มแขกที่เป็นเจ้าทุกข์ได้ฟังเหตุผล และรู้ว่าทั้งคู่เนี่ยเคยรับใช้ชาติ เขาก็ใจอ่อน ไม่ติดใจเอาความเรื่องแจ็คสัน พวกเขาทั้งคู่จึงเป็นอิสระและออกเดินทางต่อได้อีกครั้ง หลังจากเหตุการณ์นี้ครับพระเอกก็เริ่มอ่านบันทึกของไลรี่และทำความรู้จักลูลูมากขึ้น จนได้รู้ว่ามันมีพี่ชายอีกหนึ่งตัวชื่อว่านุกอยู่ที่ลอสแอนเจลิสซึ่งแจ็คสันบอกเจ้าหมาว่าครอบครัวเขาเนี่ยก็อยู่ที่นั่นเหมือนกัน เขาเลยตั้งใจจะไปเยี่ยมลูกเมียก่อน แล้วค่อยพาลูลูไปหาพี่ชาย แจ็คสันคุยเล่นกับเพื่อนสี่ขามากขึ้นครับ และลูลูเองเนี่ยก็สงบกว่าเดิม ไม่เกเรกับเขาเหมือนเมื่อก่อน เมื่อมาถึงหน้าบ้านของอดีตภรรยา ซึ่งตอนนี้อยู่กับสามีใหม่ แจ็คสันเอาตุ๊กตาไปให้ลูกสาวดู แต่กลับกลายเป็นว่าลูกสาวเนี่ยจำหน้าเขาไม่ได้แล้ว ภรรยาเก่าก็ไม่ยอมบอกเด็กว่านี่คือพ่อ กลับพูดว่าเขาเป็นเพื่อนเธอ แจ็คสันเลยหมดอารมณ์จะอยู่ต่อ แค่ได้เห็นลูกเมียมีความสุขดี เขาก็สบายใจแล้ว ชายหนุ่มเดินคอตกกลับมาที่รถ และโยนตุ๊กตาให้ลูลูแทน หลังจากนั้นเขาก็พามันมาเจอกับนุก สุนัขเพศผู้พี่ชายของมันเองครับ ซึ่งทั้งคู่เนี่ยก็จำกันได้ทันที ที่น่าแปลกใจคือลูลูวิ่งไปอ้อนเจ้าของนุกทำตัวเหมือนลูกหมาน้อยสุดเชื่อง ผิดกับตอนที่เจอเขาครั้งแรก เจ้าของนุกชื่อว่าโนอา เป็นอดีตทหารหน่วยเรนเจอร์ที่เคยร่วมรบกับไลรี่เช่นกัน แต่ตอนนี้เขาปลดประจำการแล้ว เลยทำเรื่องขอรับนุกมาเลี้ยงที่บ้าน ก่อนที่มันจะถูกฉีดยาเพราะว่านิสัยก้าวร้าวควบคุมยาก จนไม่สามารถพาไปออกรบได้ โนอาเล่าว่าเขาใช้เวลาเกือบ 6 เดือนครับกว่าจะฝึกให้นุกเนี่ยกลับมาเป็นปกติ จนตอนนี้มันก็เชื่อง และเป็นมิตรกับเด็กๆแล้ว แจ็คสันมองลูลูด้วยความสงสาร ที่มันไม่โชคดีเหมือนพี่ชาย ตัวเขาก็อยากช่วย แต่หลังเสร็จธุระเรื่องนี้ เขาต้องไปทำงานต่างประเทศ คงไม่มีโอกาสได้ดูแลมัน แจ็คสันบอกลาโนอา และพาลูลูเตรียมออกเดินทางต่อ แต่ก็พบว่ามีคนงัดรถขโมยของไปเกือบหมด รวมทั้งกระเป๋าของไลรี่ด้วย โนอาจึงเสนอไอเดียให้ใช้ความสามารถของลูลูกับนุก นั่นคือดมกลิ่นของใช้ในรถ แล้วตามรอยหาโจรสองตูบนำทางภูเขา จนได้เจอที่ซ่อนของ ซึ่งคนร้ายเนี่ยเป็นคนไร้บ้านครับ อาศัยนอนใต้สะพาน ที่น่าโมโหคือ มันยังกล้าเอาเครื่องแบบทหารของไลรี่ไปใส่ แจ็คสันเดือดจัดจับไอ้หัวขโมยทุ่มพื้น แล้วเอาของทั้งหมดคืนมา แต่น่าเสียดายที่ไม่เจอยารักษาอาการทางสมอง ซึ่งแจ็คสันต้องกินเป็นประจำ หรือว่าคือยาของโรค PTSD นั่นเองครับ ระหว่างเดินเท้ากลับบ้านเนี่ยโนอาก็เป็นห่วงเรื่องยา ถ้าแจ็คสันไม่ได้กิน อาจมีอาการเหมือนไลรี่ โนอาเผยว่าก่อนนี้ไลรี่เนี่ยชอบโทรหาเขากลางดึกครับบ่นว่าอยากฆ่าตัวตาย แจ็คสันไม่แปลกใจที่ได้ยินเรื่องนี้ เพราะรู้ดีว่าทหารหลายนายต้องอาศัยยาช่วยบรรเทาอาการเครียด ระหว่างที่ปฏิบัติภารกิจในสงคราม โนอาตั้งข้อสงสัยว่าการจากไปของไลรี่อาจไม่ใช่อุบัติเหตุ แต่เป็นการจงใจจบชีวิตตัวเอง เขาเตือนแจ็คสันให้คุยกับใครบางคนที่เคยตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกัน เพื่อระบายความกดดัน และไม่ให้เครียดจนเกินไป แจ็คสันเหลือเวลาอีกแค่คืนเดียวครับ เพื่อเดินทางไปสถานที่จัดงานศพ แต่โชคร้ายที่ฝนตกหนัก และรถเนี่ยก็เสียกลางทางอีก เขาจำต้องพาลูลูเข้าไปหลบฝนในโรงนาร้าง ที่มีของใช้อยู่เต็มไปหมด เหมือนเคยเป็นที่พักอาศัยของใครสักคน ลูลูเริ่มอาละวาดอีกครั้ง เพราะกลัวเสียงฟ้าร้องฟ้าผ่า มันทั้งเห่าและขู่ชายหนุ่มเลยหาเครื่องเสียงเล่นดีวดีเปิดซีรีส์ให้ลูลูดูฆ่าเวลาเขารู้ว่ามันชอบหนังเรื่องนี้เพราะว่าไลลี่เนี่ยได้เขียนบันทึกไว้ครับหลังจากที่ลูลูสงบลงเขาอ่านข้อความในสมุดเล่มนั้นให้มันฟังซึ่งก็ทำให้เขาเข้าใจลูลูมากขึ้นและรู้สึกผูกพันกับมันไม่ต่างจากที่ไลลี่รู้สึกพวกเขาพักอยู่ที่นั่นจนถึงเช้าพอพระอาทิตย์ขึ้นแจ็คสันตั้งใจว่าจะต้องพาลูลูไปร่วมงานศพให้ได้แม้ตอนนี้จะไม่มีเวลาซ่อมรถแล้วแต่เขาก็ไม่ยอมแพ้แก่โชคชะตาทหารหนุ่มพาลูลูออกเดินเท้าไปตามทางครับและอาศัยการโบกรถมาเรื่อยๆพอใกล้ถึงที่หมายลูลูกลับรู้สึกอ่อนแรงเดินต่อไปไม่ไหวแจ็คสันเห็นท่าไม่ดีเลยแบกมันขึ้นมาและในที่สุดพวกเขาก็มาถึงงานศพจนได้ครับแจ็คสันเตือนมันให้ทำตัวดีๆอย่าไปกัดใครอย่าทำตัวดุร้ายทำลายพิธีการพอลูลูเห็นรูปของเจ้านายตั้งอยู่มันก็ดีใจจนหางสั่นรีบวิ่งไปนั่งหมอบที่รองเท้าคู่โปรดของไลรี่ซึ่งช่วงที่มีเสียงปืนสดุดีวีรกรรมผู้จากไปเนี่ยแจ็คสันก็ห่วงว่ามันจะตกใจกลัวครับเลยเข้าไปกอดปลอบและอยู่ข้างมันจนจบงานหลังเสร็จพิธีเขานำของไลรี่ส่งคืนให้ครอบครัวตามที่ได้รับมอบหมายไว้หลังจากจัดการเรื่องรถเสร็จแล้วแจ็คสันก็โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ค่ายไวท์แซนพรุ่งนี้เขาจะพาลูลูไปส่งและยังย้ำด้วยว่าเจ้าลูลูเนี่ยเปลี่ยนไปแล้วมันน่ารักและทำตัวดีขึ้นกว่าเดิมเพราะไม่อยากให้โดนฉีดยาครับทางนั้นก็ตอบกลับด้วยน้ำเสียงเรียบเฉยว่าพวกเขาจะทำตามที่เบื้องบนสั่งไม่มีอำนาจในการตัดสินใจว่าจะเก็บลูลูไว้ได้หรือเปล่าชายหนุ่มถอนหายใจยาวก่อนจะหาที่จอดรถริมทางสวยๆเพื่อชมวิวธรรมชาติกับลูลูเขาถามมันว่าอยากได้อะไรอีกไหมแต่มันก็นิ่งเงียบเหมือนหมาเชื่องๆตัวหนึ่งครับเขาเลยลองถอดสายคล้องคลอบอกให้มันวิ่งไปให้ไกลแกเป็นอิสระแล้วนะลูลูแต่มันก็ไม่ยอมหนีครับกลับวิ่งขึ้นรถเขาราวกับว่าอยากอยู่กับพระเอกไปเรื่อยๆ ตอนกลางคืนพระเอกแวะพักที่โมเตลเก่าข้างทางยอมให้ลูลูขึ้นมานอนบนเตียงด้วยเพราะเห็นว่านี่เป็นคืนสุดท้ายของมันแล้วครับและความรู้สึกผิดที่ต้องส่งลูลูไปตายเนี่ยปลุกให้ชายหนุ่มสะดุ้งตื่นกลางดึกเขาปวดหัวรุนแรงเหมือนมีคนเอาค้อนทุบเริ่มทรงตัวไม่อยู่จนล้มลงกับพื้นแจ็คสันไม่ได้กินยาคุมอาการบาดเจ็บทางสมองมาหลายวันแล้วเขาพยายามจะลุกแต่ร่างกายกลับไม่ตอบสนองตอนนั้นเองที่ลูลูเข้ามานอนซบเขาและความอบอุ่นจากมันช่วยให้พระเอกคลายความเจ็บปวดจนสามารถสงบลงได้ รุ่งเช้าครับแจ็คสันพาลูลูมาส่งที่ค่ายยามขอตรวจบัตรก่อนเข้าและบอกว่าบัตรทหารของเขาหมดอายุแล้วใช้งานอะไรไม่ได้อีกแจ็คสันอธิบายว่าเขาแค่พาสุนัขทหารมาส่งให้สิบโทเลเวสไม่ได้มาติดต่อราชการจังหวะนั้นเลเวสเจ้าหน้าที่หน่วยก็ออกมาพบเขาพอดีครับเลเวสเตือนให้แจ็คสันใส่ที่ครอบปากลูลูให้เรียบร้อยเขาได้ข่าวมาว่ามันดุและก้าวร้าวมากแจ็คสันจึงพูดให้อีกฝ่ายสบายใจว่าตอนนี้มันนิสัยดีขึ้นเยอะมากแล้วและขอให้บอกหมอช่วยประเมินใหม่ให้โอกาสมันอีกสักครั้งอย่าเพิ่งการุณฆาตมันเลยก่อนส่งตัวลูลู แจ็คสันก็กอดมันแน่น และอวยพรขอให้มันแคล้วคลาด แต่ตอนที่แจ็คสันขับรถออกจากที่นั่น เขาก็อดไม่ได้ครับที่จะมองกระจกหลัง และเห็นว่าลูลูดื้อไม่ทำตามคำสั่งเจ้าหน้าที่ มันมองตามรถเขาอยู่อย่างนั้น แจ็คสันเตือนตัวเองให้ใจแข็ง เสร็จภารกิจนี้เขาก็จะได้งานใหม่แล้ว ชีวิตใหม่กำลังจะไปได้สวย แต่สุดท้ายเนี่ยจนแล้วจนรอดครับพระเอกก็ปล่อยให้มันตายไม่ได้จริงๆ แจ็คสันวิ่งกลับไปถอดสายจูง อ้างว่าเขาใส่ผิด แล้วก็พาตัวมันกลับขึ้นรถ ไม่สนใจจะเอาบัตรประจำตัวทหารคืนจากยาม เพราะตัดสินใจแล้วว่าจะหางานใหม่ ไม่กลับไปเป็นทหารอีกแล้ว หลังจากวันนั้นครับแจ็คสันกับลูลูกลายเป็นเพื่อนซี้ที่ไปไหนไปกันไม่เคยห่าง เขาทุ่มเทฝึกให้มันปรับตัว ทิ้งนิสัยดุร้ายแบบสุนัขทหาร และเป็นมิตรกับผู้คนมากขึ้น ถึงขั้นยื่นเรื่องขออุปการะลูลูมาเลี้ยงดู และเริ่มเขียนบันทึกเรื่องราวของมัน แบบเดียวกับที่ไลลี่เคยทำครับ แจ็คสันไม่เห็นว่ามันเป็นแค่สุนัขที่เขาต้องดูแลทว่ามันคือเพื่อนที่เข้าใจบาดแผลเขาที่สุดต่างหาก ทั้งคู่ช่วยเติมเต็มเยียวยากันและกัน จนได้พบความหมายใหม่ของชีวิต และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงตรงนี้ครับ นี่คือ Dog เพื่อนกันพันธ์ห้าว 2022 ทำคะแนนจาก IMDb ไปที่ 6.5 เต็ม 10 คะแนนครับ ส่วน Rotten นักวิจารณ์ให้ไว้ที่ 77%ฝั่งคนดู 89%ใครชอบแนวนี้ก็กดบวกหนึ่งมาได้ สามารถดูเต็มเรื่องได้ที่ Netflix มีแบบภาคไทย และถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ อยากดูคลิปต่อไปกด sub ผม MangoMan แดนแห่งความสนุกและความมัน ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ